มาตัดต้นกล้วยครับวันนี้ ครับผม ได้ต้นกล้วยแล้วครับได้ที่สุรินทร์นะครับแม่แม่นี่ มาถึงสุรินทร์เลยนะครับนี่ เห็นไหม นี่ได้ที่ลงเขาทำปูนนะแม่ เดี๋ยวให้ดู นะ เขามาทางไหนบ้านเลย ครับ ออฟฟิศเขา ครับ นี่ เอาลงปูนเลยวันนี้เอาลงปูนเลย นี่หลวงพี่หลวงพี่เขาอันนั้น คน ตัด ผมไม่ไหวแล้วผม ปวดปวดหลังรอบเลยครับปวดไม่ใช่ปวดหลังข้างนอกนะปวดทั้งเอวเลยอ่ะ ข้างในด้วย ปวดในเลยนะ ครับปวดในเลย ปวดข้างในเลยนะครับ อืม ต้นกล้วยนู่นยังกอนู่นดู กอนู่นก่อน อืม มันมาให้โกดู ผมมันปัจจัยว่านี่ปัจจุบันในเท่น เพราะว่าในห้องแนงครึ่งนี่ห้องแนงครึ่งนี่เข้าใจดี ไม่เข้าใจไม่ไปจังกี ห้องแนงครึ่งนี่ มันยาวนะครับผมนี่ก็ตัด แต่รถหนึ่งมันก็ไม่ใส่มันได้เยอะเท่าไหร่หรอกครับ ครับผม เดี๋ยวก็ตัดเอาตรงนี้อีก มาตัดเอาตรงนี้ก่อน อืม ตัดเอาตรงนี้ด้วยนะ ให้มันให้นั่นหน่อย ครับ ถ้าไม่ตัดเอาก็ไม่มีอะไรเป็นอะไรครับ ยังไม่เต็มรถเลย ลูกพี่ผมเหนื่อยแล้ว เนี่ย เหนื่อยเร็วขนาดนี้ก็ คน คนตัด
ยังอีกยกครับ
ยังอีกยกเขาว่ายังอีกยก ขนาด ตัดให้ตัดอยู่ในแบบที่ร่มๆแบบสบายเลยนะเนี่ยไม่ได้ตากแดดนะ <laughs> นี่
แต่ต้นกล้วยมันหนักเนาะ
ดู ฮะ นี่ขนาดขนาดไม่ได้อยู่ในแดดนะเนี่ยอยู่ในร่มๆนะ ใช่ไหม ผมอยากกิ่งไม้แต่หากิ่งไม้ยาก กิ่งไม้หายากมากเลยเขาหวง ด้วยนะตัดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ นะครับเป็นกิ่งไม้ มีคนมาดูผมเยอะแล้วว่าตัด ว่าทำไมครับวะผมว่าไปตัดให้ช้าง เจ้าของก็ยังไม่รู้นะครับ สมนาดูว่า เจ้าของยังไม่รู้นะครับผมจะตัดไปเกือบหมดเลยครับไว้ต้นสองต้นพอแล้ว นะครับก็ไม่เป็นไร นะครับผมนี่แบบนี้เอาไว้อย่างเงี้ย นะครับไว้อย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเอาเหมือนกัน ก็จะเอาต้นใหญ่นั่นไว้ต้นที่ออกลูกไว้ แค่นั้นแหละ ต้นเล็กๆเนี่ยออกหมดไว้ต้นนู้นต้นหนึ่งเพราะว่า เอาไว้ นี่ต้นโพนี่สวยมากๆเลยต้นโพตรงนี้ ผมไม่ได้ขอแกด้วยแกไปแล้วนะ นะครับ ขอตัดเอาต้นโพด้วย ดู
เดี๋ยวผมจะลงไปเก็บมะละกอก่อนนะครับเดี๋ยวจะลืม
พอ เอายอมเร็ว ไอ้เด้อปางเลย
น้องมาหน้าพอดี
ฮะ
พอดี
น่าไปตะโกนแน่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  แน่ โอ้ดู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 ในปลองแน่แน่ในปลองแน่แน่ อ่ะดูสิปลองแน่ เดี๋ยวตกอืม ตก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 แน่นอน นัววางหน้านู่นนี่ นี่ยัดไว้ในนี่นี่นี่มันไม่ตกล็อกนี่
ตกแน่นอน
ฮะ มันจะตกยังไงเวลานั้นกันเราก็เอาตัวนี้แล้วตะเคียบไว้นี่เนาะ อืม อืม
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ ยังอีกไม่กี่ต้นแล้ว
ต้องทำความสะอาดให้เขาด้วย เขาขอแต่เวลาด้วยอย่างเจ้าเนี้ย คนคนนี้ขอติเวลา นะครับเลยก็ช้า ห้าสิบกิโลนะครับแม่ห้าสิบสองหรือห้าสิบสามเนี่ย เดี๋ยวขนาดนี้แหละ อืม ทางนู้นผมตัดมาแล้ว อืมเขาให้เฉยๆนะแม่ครับ แต่เขาบอกว่าต้นแบบว่าลูกจะออกลูกอย่างนั้นไม่ให้ออกปีแล้วแบบนี้ไม่ให้ แบบต้นสวยๆอย่างนี้ไม่ให้ แบบต้นเล็กๆนี่ตัดออกเลย นะครับ นี่ครับผม เอาไปให้ช้างนะครับผมช้างตกมัน นะครับไม่มีอะไรเพราะว่าไม่กินกินแต่แบบนี้ นะครับแม่แม่กินแต่แบบนี้เลย กินแต่แบบนี้ล้วนๆนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยกินเท่าไหร่ อืม กับกิ่งไม้ก็กินนะครับแต่มันไม่มีกิ่งไม้อะกิ่งไม้ที่ใจช้างกินอะไม่มีอะครับ เลยก็เอาแบบนี้นะครับผม นะครับ นะครับผมผมไม่มีตัดต่อนะครับผมเอาแบบ ถ่ายแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลยนะครับผมครับผม นะครับพ่อพ่อแม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาเป็นกำลังใจน้องช้างด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีนะครับคลิปหน้าเจอกันครับผม